เท่านั้นแหละนี่พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติศีลธรรม แล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งอย่าลืมพุทโธนะเวลาจะหลับจะนอนให้มีพุทโธติดใจติดใจด้วยกันทุกคนวันนี้จะสอนย่อๆสอนมากไม่ได้เหนื่อยมากแล้ว ให้สอนพุทโธเข้าสู่ใจ เรามานี่เราไม่มีพุทโธนะ <coughs> รถคันไหนมารถนั้นเต็มคันมีตั้งแต่คนแต่ไม่มีพุทโธติดรถมาเลยนะ <coughs> ทีนี้เวลามาฟังฟังธรรมแล้วเนี่ยให้เนี่ย <coughs> พุทโธติดใจไปแล้วรถขึ้นรถคันไหนก็พุทโธเต็มคันรถเต็มคันรถกลับไปบ้านไปเรือนเวลามามารถเปล่าๆมีแต่คนเต็มรถไม่มีพุทโธเวลาขากลับไปนี่ให้ได้พุทโธเต็มหัวใจคนขึ้นรถคันไหนรถเต็ม คนพุทโธก็เต็มรถไปอย่างนี้นะ วันนี้บรรจุรถบรรจุพุทโธเข้าในรถนะ ไปไปขึ้นรถคันไหนไปให้มีพุทโธติดรถติดรถรถคันนั้นจะเต็มด้วยพุทโธเต็มด้วยพุทโธไปด้วยกันไม่ว่าคันไหนนี่แหละจะเจริญรุ่งเรืองพุทโธเต็มในรถออกจากหัวใจเราผู้เป็นลูกชาวพุทธเป็นเจ้าของของรถ แล้วขึ้นรถไปเป็นมงคลแก่พี่น้องชาวไทยทั้งหลายให้พากันจดจำเอานะ หลวงตานี่เทศไป นานๆก็รู้สึกลำบากลำบนไม่เหมือนแต่ก่อนเลยแหละเทศสองสามคำก็เหนื่อยนี่ก็เหนื่อยแล้วนี่นะไม่ถึงไหนแล้วไหนให้พากันตั้งตกตั้งใจอย่าละอย่าปล่อยอย่าวางนะการศีลการธรรมนะอย่าปล่อยอย่าวางการอยู่การกินให้ได้กินด้วยให้ได้ทานด้วย ส่วนนี้ได้มาเพื่อปากเพื่อท้องส่วนนี้ได้มาเพื่อบุญเพื่อกุศลเป็นอาหารของใจคือเราไปแบ่งไปทำทาน ได้ได้มาแล้วอย่ากิน อย่างเดียวมีแต่ท้องแต่ปากเต็มแต่ ใจไม่ได้อัดได้ทำให้บุญกุศลจากการทำบุญให้ทานของตนของตนเลยใช้ไม่ได้นะ ต้องให้ได้กินให้ได้ทาน ได้มาก็แบ่งกินแล้วก็แบ่งทานแบ่งให้ธาตุให้ขันธ์แล้วก็แบ่งให้จิตใจเวลาตายไปแล้วธาตุขันธ์เน่าเฟะใครจะเผาจะฝังก็แล้วแต่มันก็เน่าของมันไปเองส่วนจิตใจขอให้ได้บุญได้กุศล เป็น มหามงคลอุ้มชูจิตใจให้ไป สู่สวรรค์พรหมโลกตลอดนิพพานด้วยอำนาจแห่งบุญขอให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้อย่างนี้ด้วยทั่วหน้ากันนะให้ให้เอาพุทโธธัมโมสังโฆให้เอาการให้ทานรักษาศีลนี่เข้าสู่ใจหนุนจิตใจของเราให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ทั่วหน้ากันนะวันนี้ก็พูดเพียงเท่านี้แหละพูดมากกว่านี้ไม่ไหวหลวงตาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วท่านทั้งหลายที่มา บำเพ็ญของการกุศลวันนี้ก็เรียกว่ามาตักตวงเอาบุญเอากุศลเต็มหัวใจแล้วก็เต็มรถกลับไปบ้านขอให้เป็น ความเป็นสิริมงคลมีความสุขทั่วหน้ากันนะการแสดงธรรมวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่ธาตุแก่ขันธ์ และอรรถและธรรมที่จะแสดงแก่ท่านทั้งหลายก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายทั่วกันเถิด โอ้ เหนื่อยเหนื่อยนะ เอาคนแก่มาเทศมันก็ไม่ไหวแหละเหนื่อย เอาเท่านั้นละบัดนี้เทศมามากละเหนื่อย มันไม่เหมือนแต่ก่อนเหนื่อยอ่ะ เออ
ยี่สิบนาทีครับ
เออ
ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบ
ครับผม
เออเอาละได้ขนาดยี่สิบนาทีนับว่าได้มากอยู่ แต่ยี่สิบ
ช่วงต่อไปนี้